สวัสดีครับจากร้านเจนยูracingshop นะครับอูซางยูสาสขันนะครับผม คลิปนี้จะมาส่งงานนะครับผมเป็นเอ่อ remap นะครับ remap วีโก้นะครับผมวีโก้ตัวล่างธรรมดานะครับผม ลูกค้าแจ้งว่าอืดโคตรอืดนะครับผมเป็นตัวแอร์โฟสายไฟสองเส้นนะครับ อ่ะ กะเพื่อนเพื่อนช่างเรียกใช้บริการนะครับผม อ่ากะ จัดให้ได้คือเก่าครับผมกะเดี๋ยวมาตอนนี้กำลังอัดไฟนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอัตราการเร่งจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้กำลังอัดไฟนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง อัตราการเร่งจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ อ่าผู้ใดว่าอ่าคันเร่งสองสายจูนแล้วคันเร่งมาไว้เดี๋ยว ผมพามาเบิ่งกันนะครับผม เดี๋ยวอัดเสร็จเดี๋ยวผมพาออกไปลองครับผมโอเคครับ อ่า โอเคครับตอนนี้อัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้อัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาสตาร์ทใหม่ เบิ่งคันเร่งนะครับ ตอบสนองดีนะครับไปผมพาออกไปลองครับ โอเคครับตอนนี้ได้ครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดิมๆนะครับผมเดิมทุกอย่างนะครับผมเดิมโรงงานทุกอย่างครับผม มีแค่ remap เพียวๆครับล้อเดิมท่อเดิมนะครับ <laughs> ขาดเดียวสูงขนาดเลย โอ้ตอบสนองดีขนาด แต่คือวืดมากนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผม จัดให้ สุดจัดประหลัดบอก โอเคครับผม แลนดีนะครับผมแลนดี อ่ะ ครับประมาณนี้นะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมผู้ใดว่าแอร์โฟสองสายคันเร่งบ่ไหวนะครับผม ผมจัดการให้นะครับอันนี้เกียร์ว่างนะครับอันนี้รถไหลรถขยับนะครับ เกียร์ว่างนะครับผมรถไหลรถขยับเบิ้ลได้นะครับผม อันนี้เกียร์ว่างนะครับ อันนี้บ่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ อ่ารถไหลรถขยับเบิ้ลได้สบายนะครับผมคันเร่ง ติด ติดตีนติดเท่าดีขนาดครับผม ครับประมาณนี้นะครับผมอ่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็ช่องทางการติดตามนะครับอ่าช่อง YouTube เจนยู Racing Shop นะครับผม อ่าเพจเจนยู Racing Shop นะครับผมโปรไฟล์ส่วนตัวกันนะว่าพ้นบัตรนครนะครับผมเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า ห้า หกครับผมรับจบให้ทุกสถานการณ์นะครับผมโอเคนะครับ